อย่างนี้เป็นบุญปากแน่ๆเลย
ข้าวต้มอ่ะใช่แต่หมึกอ่ะไม่
อ้าว
อย่ามาอ้าวกับข้า
วันนี้พระเอกลิเกมาแน่เลย
นี่หาว่าข้าบ้าพระเอกลิเกเหรอ
รู้ไม่จริง
เป็นเด็กเป็นเล็กอย่ามายุ่งกับความสุขของแก
โทษครับ
รอใครสักคนก่อนนะ
ใครอะครับนม
ก็คนที่ตัวเองถามข้ามาตลอดนะสิ
ฮะเจ้าของวันเกิดปริศนาเหรอ
เจ้าของวันเกิดปริศนาเหรอ
อืม
จริงเหรอครับ
จริงสิข้าแก่แล้วข้าไม่โกหกเหมือนพวกเองหรอก
แล้วพวกเราไปโกหกนมตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ก็พวกเองรับรับปากกับข้าว่าจะพาเขามา แต่เองก็ไม่พามา สุดท้ายข้าต้องไปพาเขามาเอง
ช่วยไม่ได้นมไม่บอกพวกเราเองนี่
ไอหัวถาดข้าก็คิดว่าเองจะฉลาดกว่าคนอื่นเขา ไม่เคยสังเกตหรอว่าเพื่อนในห้องเองคนไหนอะไม่เคยมาบ้านข้าบ้าง น่าจะผ่าสมองเองดูจริงๆถ้ามีตังค์เห็นไหม น่าจะด่าเรียงตัวจริงๆ
เราไปต้อนรับท่านผู้มีเกียรติกันเถอะ
พวกข้าเคยสอนให้เองประชดคนอื่นเหรอ ขึ้นมาเร็วเพื่อนรออยู่
มิน
มีน
อ้าวพวกเองรู้จักกันด้วยเหรอข้าก็นึกว่าเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก
พ่อฝากปลาช่อนแห้งมาให้
ขอบใจพ่อของเองมากเลยนะแล้วพวกเองเป็นอะไรกันทำไมเงียบผีตบปากเหรอ
เรามากินข้าวต้มมัดกันเถอะ
อยากฟังเรื่องของมินไหม อยาก
อยาก
หนังสือมันใช้เรียกวัวไม่ใช่เหรอครับนม
ก็ใช่นะสิแล้วพวกผู้ชายมันต่างกันตรงไหนวะ
แล้วไงต่อครับ
พ่อเองจะไปเมื่อไหร่
พ่อนัดเรือไว้ตอนตีสองครับ
ใครจะไปไหน
เราจะย้ายไปอยู่ที่อื่น ตามพ่อไป
ฝากให้ครอบครัวของเองด้วย
แล้วเราจะนั่งข้างใครอ่ะ
แต่คงต้องนั่งคนเดียวแล้วล่ะ งั้นผมไปแล้วนะครับ
แล้วเจอกันนะลูก เที่ยวไปส่งมีนไป
ไปไปส่งมีนกัน
จัดไป
นี่มันขอค่อยเมื่อคืนในฝันถึงเรื่องอะไรเหรอ
อ๋อฉันฝันว่าฉันเป็นพี่เลี้ยงของนักมวยชื่อดังเขาชื่อว่าไตรรงค์ซึ่งชื่อนั้นน่ะมันเหมือนชื่อของนายมากเลย
จริงเหรอ
จริงสิ
นี่นี่เมื่อวานเรานอนไม่ค่อยหลับเหมือนต้องเขียนอะไรสักอย่าง
ฉันว่านายคงฝันหวานแล้วแหละ
ฮะฝันร้อนมันคืออะไรเหรอฉันไม่เห็นรู้จักเลย
มันคือการฝันเกี่ยวกับผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ยแล้วนายล่ะฝันถึงเรื่องอะไร
ฉันฝันถึงหนังสืออะ
น่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนล่ะ
ก็เขาว่ากันว่าคนบ้าพูดคนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวอย่างเงี้ย
เฮ้ยนายบ้าไปแล้วแน่ๆเลย
นายแบบว่าฝันไปถึงเรื่องไร้สาระดูเรา ฝันในถึงจินตนาการ
จินตนาการแปลว่าอะไรไม่บอกไหม
นายพูดอะไรนะไอ้มะเขือค่อย
จินตนาการแปลว่าอะไรคะคุณไตรรงค์
ดีมาก